เลขที่นิยมกันช่วงปีนี้เลขเรียงนะครับเลขเรียงยังไง ก็เช่น 1 2 3 3 4 5 4 5 6 7 8 9 เราก็จะมีอย่างใบนี้ 6 1 2 3 4 เลขเรียงสวยนะครับใส่รถก็สวยหมวดเก่านะอย่างใบนี้เป็นเลขประมูล 3 4 5 6 เลขเรียงที่นิยมสุดและหายากสุดนะครับเป็นเลขมงคลก็คือเลขนี้ครับ789ฮะ789เป็นเลขมังกรหมวดอ่านได้เป็นมังกรหมวดเก่าหายากคนที่ใช้แล้วดีจะส่งเสริมเรื่องบารมีอำนาจการเงินเรื่องโชคลาภแล้วก็มาอยู่ในหมวดหมู่ของแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเพราะนั้นครบเลย 789 ใบเดียวสามารถใช้ครอบคลุมได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดใครใช้แล้วดีก็คือปังเลยอันนี้มีเลขหน้าเป็นหมวดใหม่นะครับตั้งแต่ 200,000 กว่าบาทอย่างใบนี้จนถึงหลักล้านกว่านะครับถ้าเป็นหมวดเก่านะครับ5 6 7 อันนี้ก็สวยนะ4 5 6เนี่ยได้รับความนิยมรองนะครับรองมาจาก 789 เป็นเลขศาสตร์คือมันเป็นคู่เลขดีทั้ง 4 5 และ 5 6 เลขเงินเลขทรัพย์เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครบเลยตัวเดียวคอระฆังรอจุฬา4 6 อันนี้เป็นป้ายทองได้ป้ายกราฟิกม่วงได้ และเป็นป้ายขาวดำได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นเลขเรียงกลับอย่างเป็นแบบ4 3 2 1อ่ะเขาจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่เพราะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้นะเลือกเลขเรียงแบบจากน้อยไปมากนะครับแนะนำว่าสวยกว่าสนใจก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่ chokdeetabien นะครับผม